อะไรวะ นั่นไงคิดเรื่องกินข้าวเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองหาตกปลากดในแม่น้ำป่าสักดูบ้างนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยมีดวงกับการตกปลากดสักเท่าไหร่นะผมก็จะเลือกตรงจุดนี้เป็นจุดแรกนะเพราะว่ามันร่มหน่อยนะครับแดดไม่ร้อนดีเดี๋ยวก็จะลองอ่อยไปก่อนเหยื่ออ่อยผมก็จะเป็นไส้ไก่นะครับไส้ไก่แล้วก็เลือดผสมกัน ตกแม่งตรงนี้แหละ โอ้โหน้ำตื้นปึ๊ดเลยอ่ะ โอ้โห จะได้เรื่องไหมวะเนี่ย โอ้ยเมื่อยชิบหาย <laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้อยากมาสักเท่าไหร่หรอกนะครับเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับไหนกว่าจะลากเรือลงอีกเรือพลาสติกลำเนี่ยมันหนักนะครับไม่ใช่เบานะแต่ว่าเห็นมีน้าเขาบอกว่าพี่ไปลองตกปลากดดูบ้างสิ ก็เลยลองมาดูนี่แหละส่วนตัวผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกครับ ก็มาลองดูเล่นๆแล้วกันเพราะว่า ดวงเรามันไม่ดีนะครับดวงผมไม่ดีกับการตกปลากดเลยครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วมั้งเนี่ย2 ครั้งก่อนหน้านี้ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับครั้งแรกก็ได้ปลากดตัวเดียวเองนะครับเนี่ยที่แม่น้ำบางปะกงนะครั้งที่2ก็แม่น้ำน้อยนะครับแต่ว่าแห้ว <laughs> ใส่ชุดใส่หน้าก่อนนี่ผมก็ใช้เป็นไอ้คันน้ำแข็งสั้นๆนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์13นะแล้วก็ตะกั่วน่าจะประมาณ 40-50 กรัมนี่แหละประมาณเนี้ยอันนี้ก็จะมี shock lead ด้วย shock lead ก็40 ปอนด์เหยื่อผมก็เตรียมมา2อย่างเลยนะครับเนี่ยเป็นหัวใจไก่เน่าๆนะเนี่ยอืดละขึ้นอืดแล้วเนี่ยเห็นป่ะก็คือซื้อมาแล้วก็หั่นครึ่งไว้แล้วก็ไปตากแดด1วันนะครับนี่ก็เป็นสภาพนี้เลยแล้วก็เหยื่ออย่างหนึ่งก็จะเป็นไส้นะครับไส้ไก่อันนี้ก็เน่าแล้วเหมือนกันส่วนในไส้ไก่ที่อ่อยลงไปเนี่ยเป็นไส้ไก่สดนะครับนี่ผมก็แยกไว้กับหัวใจไก่นะครับตอนแรกก็ใส่รวมกันนะแต่ว่ามันเน่าแล้วมันอืดครับแล้วมันดันกระป๋องขึ้นมาถ้าผมไม่แยกออกมาเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวไอ้น้ำเนี่ยไอ้น้ำเน่าๆของมันเนี่ยจะล้นออกมาตรงตามขอบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปิดฝาแน่นนะถ้าปิดฝาแน่นอาจมีระเบิดนะครับ <laughs> ลองดูซิลองดูซิ อุ้ยอย่าล่วง <laughs> โหไม่อยากให้มันแบบมันร่วงบนเรือเลยอะจริงๆไอ้เหยื่อนุ่นผมก็มีนะครับทำไว้นะแต่ว่าโอ้โหขี้เกียจมานั่งพันครับลำบาก เอาที่มันง่ายๆดีกว่า ตรงไหนดีอะหย่อนแม่งไปเนี้ย มันจะมาเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ ใช้เบ็ด2คันก็พอใช้มากปวดหัวครับผม <laughs> มันเกะกะและอย่างไม่รู้ปลามจะกินหรือเปล่าเนี่ยหย่อนไหนดีวะ เอามั่วไว้แถวนั้น เกาะน้ำด้วย ให้แลดูเหมือนเซียน <laughs> ที่ไหนได้เซียน อะไร อะไรกระชาก <laughs> ตกใจหมดแม่งกระชากพึดไปเลยอะปลาอะไรวะหมายแรกกระชากไปทีเดียว <laughs> แล้วก็เงียบไปเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ปลาอะไรนะเดี๋ยวลองย้ายหมายดูบ้างนะครับ โอ้ย เลือด เลอะขอบเรือเอ้า โอ้ แม่งเนี่ย ได้เรื่องหรือไม่ คอยดูแล้วกัน <laughs> ย้อนไม่ได้กอไผ่นะ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เดี๋ยวมันตักเลยง่ายดี <laughs> ลมโคตรแรงแดดโคตรร้อน <laughs> ย้ายดีกว่าครับนั่งนานแล้วไม่มีตัวครับ <laughs> ตรงจุดเนี้ยจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาลองตรงนี้ดูบ้างนะ <laughs> ลองแบบแดดร้อนๆบ้างครับผม หาตัวยากจริงๆนี่ปลาเนี่ย ปลามีตัวไม่ยากหรอกครับถ้ามันไม่มีตัวเนี่ยคือเรื่องยากเลยนะ <laughs> งานหยาบครับผม แล้วก็ร้อนด้วย ว่าน้ำตื้นอย่างวะตรงนี้ ตื้นแค่นี้เองเหรอ ย้ายมาหลายหมายแล้วหาตัวไม่เจอเลยโอ้วันนี้ จะความไหมเนี่ยกลับบ้านดีกว่ามั้ง อุ้ยหนามก็เยอะ หนามไม่ไผ่ ไม่อยากให้หกบนเรือเลยนะครับไอเนี่ยไอน้ำเน่ามัน เหม็น เดี๋ยวแม่งชิ้นโตๆเลย ชิ้นเล็กๆไม่เป็นจุดสนใจหรือเปล่าดูทรงแล้ววันนี้น่าจะฟาวหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีโอกาสฟาวสูงเลยครับเนี่ยแต่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วผม ไอ้นี่อยู่แล้วไม่คิดมากคนดวงจู การตกปลากด <laughs> กลับบ้านเฮาดีกว่ามั้ง เหนื่อยเหลือเกินกอไผ่ก็แล้วกอหญ้าก็แล้วตอไม้ก็แล้วโอ้มั่วไปหมด ยาวถุงอ่อยนะ เผื่อมันจะได้ผลบ้างเพราะน้ำไม่ work เขย่าแม่งไหม กินมันออกกินเลือดกินคาว เลย นั่นไงกินเลือดกินคาวกูบอกแล้วเขย่าปุ๊บมาปั๊บ ตัดมาเลย กินคาว คาวมานี่ เหี้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไม่แฮวแล้วงานนี้ <laughs> ให้มันอย่างนี้สิวะรอตั้งนาน คอยมีกำลังใจหน่อย คนไม่มีดวงดวงจู วันนี้ดวงกูไม่จูแล้วเว้ย มา ตัดเงี้ยงว่ะ <laughs> อันตรายครับผม เอา ไอ้เหี้ยแล้วครีมตัดเงี้ยงไปไหนเนี่ย ก็โยนมาตรงนี้แล้วเนี่ย อ๋ออยู่ในกล่องแหมลืมไป หยิบแต่ gripper ไม่ได้หยิบครีม สับสนแล้วกูตอนนี้ <laughs> ครีมทำไมมันกระโหลกป่งวะ กดเบ็ดก่อน โอ้ย เขายังชั่วเขายังชั่ว <laughs> จริงๆผมอยากจะกลับบ้านมากเลยเนี่ยบอกตามตรงแต่วันนี้ผมก็มีเวลาแค่ประมาณน่าจะ4 โมงเย็นนั่นแหละครับเพราะว่าจะไม่ค้างนะครับเรือผมมันไม่สะดวกที่จะนอนค้างนะเพราะเคยมาแล้วนะครับโคตรทรมานเลย เหนื่อยชิบหายตกปลากดเนี่ย ผมก็มาแบบดิบๆเพียวๆนะครับไม่รู้ว่าปลาเข้าหรือไม่เข้านะคนที่เขาตกกันได้เยอะเขารู้ได้ยังไงวะว่ามีปลาเข้านะครับแปลกดีหรือเป็นเพราะเขาอาจจะมีเส้นสายบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ย้ายมาแบบโอ้โหเยอะมากแล้วเนี่ยน่าจะ20 หมายแล้วมั้ง <laughs> ผมว่าตกปลากดเนี่ยต้องมาแบบว่าถูกที่ถูกเวลานะครับก็ถึงจะดีนะอย่างนี้มาผิดที่ผิดเวลามันก็ธรรมดาเลยครับก็ต้องแบบนี้แหละมั้งก็ตกแบบตามมีตามเกิดครับผมก็ประมาณนี้แหละช่วยอะไรไม่ได้เบื่อแล้วกลับบ้านดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วโอ้ย ชิบหายทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยจะได้เพิ่มไหมเนี่ยขอสักตัวก็ยังดี <laughs> ชิบหายกวักน้ำจนตะคริวจะขึ้นมืออยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเฮ้ย โอเคครับก็กลับดีกว่านะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลเลยเนี่ยผมก็ทำเต็มที่แล้วครับเนี่ยยังดีนะไม่แห้วนะผมนี่แม่งไม่มีดวงกับการตกปลากดจริงๆแต่ยังว่าผมก็ทำใจมาแล้วแหละก่อนออกจากบ้านนะแต่ยังไงซะไม่แน่นะครับผมอาจจะมาแก้มือที่นี่อีกครั้งนะครับต้องมาทำลายสถิติให้ได้ต้องให้ได้มากกว่า1ตัวโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละกลับแล้ว